สนับสนุนโดย Air Carrier Copper สิบเอ็ด ล้ำกว่าเดิม สั่งงานได้ทุกที่ผ่านมือถือ
เจ็ดนาฬิกาพอดีพอดีเชิญที่หน้าจอทีวีฮะตอนนี้กำลังล่าหนุ่มสระบุรีหนุ่มสระบุรีหัวร้อนหัวร้อนรัวกระทืบลุงป้าแบบไร้ความปราณีฮะ
อืม อืม
ฮึ่งฮึ่งฮึ่งข่าวนี้ส่งสัญญาณแล้ววิ่งแล้วตัวใครตัวมันแล้วนะฮะเหตุการณ์แบบนี้ไม่ค่อยเกิดนะ
เออปกติเนี่ยผึ้งที่แบบอยู่ทำรังอยู่หน้าโบสถ์แบบนี้
ค่ะ
เขารักสงบ
หลายคนบอกเออเขามาแบบผึ้ง
เออ
เขาเข้าใจ
ใบบุญ ไม่ค่อยทำร้ายคนบางคนบอกว่าผึ้งเขาหมั่นไส้ไอ้นี่เปล่าคนที่เขาเต้นอ่ะ
คนที่โยก
ไอตัวเต้น
เออ
เอ
แรงๆใช่ไหม
ท่าเต้นกวนไง
อ ๆ ๆ
เป็นไปได้
<laughs> เออแล้วดีที่คุณตาเขาไม่แพ้นะ
ค่ะ
โอ้ถ้าแพ้นี่อันเดียวก็ตายได้แล้วนะ
สี่สิบห้าเหล็กในใช่ไหมฮะ
ใช่โอ้ยเนี่ยเอาแล้วจากนี้จะให้ทำยังไง
หืม
เออ
ถ้ามีงานบวชงานหน้า
ยัง
เออ
อยาก
ไงก็ต้องมีรถแห่สักงานน่ะ
เบาเสียงหน่อยได้ไหม
อยากได้เพลงอะไรพึ่งก็บอกมา ไม่ใช่แบบนี้อ่ะต่อยกันอย่างนี้วิ่งหนีไม่ทันด้วยอ่ะรุ่นใหญ่กันแล้วด้วยอ่ะ
เออ โอ้โห
หรือว่าอาจจะต้องลดความมัน
ครับ
ลดเบสลงมาหน่อยเนาะ
เออ
บางที
เออ
ลดลดเดซิเบลลงมา
มันมัน ตึ้ม ๆ ๆ อะกำแพงมันสะเทือนน่ะ
มันไปสะเทือนรังเขา
อืมเออจริง
จากเรื่องของผึ้งมาดูเรื่องของไก่กันต่อเลยก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมบางทีเด็กกับไก่อะไม่ใช่ของคู่กันเท่าไหร่หรอกอยู่ด้วยกันบางทีทุลักทุเลค่ะแต่ว่าปิดเทอมแล้วน้องๆหนูๆชั้นประถมโรงเรียนแจกไก่ให้เด็กเอากลับไปที่บ้านค่ะเผื่อว่าไก่มันออกไข่ก็จะได้เอาไข่มาทานหรือว่าเอาไปขายทีนี้เด็กประถมหิ้วไก่กลับบ้านโอ้ทุลักทุเลพอสมควรเลยค่ะ
อืม โรคอ้วนของเขาได้นี่คือต้องลดขนาดกระเพาะลงแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของแพทย์
อืม
อืม
ฮะ
แต่ไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามไงเออ
ไม่ใช่ต้องหลักร้อยขึ้นเนาะ
เออ
ใช่พอเป็นร้อยโลปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวโรคอื่นๆจะถามหาแต่อันนี้คือ
ค่ะ
อืม
เข้าใจว่าอยากผอมอยากหุ่นดีก็เลยไปตัดกระเพาะ
ทางลัด
บางคนฟังคลิปตั้งแต่แรกอะน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากนะคะประมาณแปดสิบกว่า
เออ
แปดสิบหก
ครับ
น่าจะลดด้วยวิธีอื่นๆได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ควบคุมอาหารออกกำลัง
อืม
เนาะแต่เธอก็บอกว่าเอ้าก็มันมีปัญหาเรื่องอื่นตามมา
กายเออ
ฮะ
นอนกรนหายใจไม่ไม่เต็มอะไรอย่างเงี้ยมันก็มองกันสองมุมอะเนาะ
เออ ใช่อ่ะก็ดูแล้วใครที่คิดจะทำเนี่ยบอกเลยต้องให้อยู่ภายใต้ดุลยพินิจของคุณหมอนะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
ไม่ใช่นึกแบบว่าเอ้ยอยากสวยอ่ะคุณหมอตัดกระเพาะให้
ตัดเลย
เชิญเลยจ้า
หน่อย เออแบบนั้นไม่ได้เลยนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ค่ะ
อ่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาได้เลยครับคุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะแจกเสื้อข่าวอรุณอมรินทร์แล้วนะครับหนึ่งเดือนเต็มๆกับแคมเปญนี้นะฮะโทรศัพท์มือถือขึ้นมาใครยังไม่มีแอปพลิเคชันดาวน์โหลด
ครับ
สามสิบสี่ เอช ดี ก่อนเลยแล้วกดเข้าไปวันนี้เนี่ยเรามีให้โหวตนะครับเลือกตั้งรอบนี้มีพรรคในใจหรือยังง่ายๆเลยฮะกดหนึ่งมีนานแล้วหรือกดสองยังคิดอยู่เลยอะตอบอะไรก็ได้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาในระบบแอปพลิเคชันของเราก่อนนะครับแล้วต้องเกาะติดหน้าจอเอาไว้เพราะบุคคลที่จะได้รับเสื้อคือคนที่โหวตตอนที่มีโลโก้ด้านนี้ขึ้นเท่านั้นเห็นไหมโลโก้ร่วมสนุกลุ้นรับเสื้อนี่แหละครับ
ฮะ อืม ใช่ฮะ
แล้วก็มีไอตัว คิว อาร์ code สำหรับดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้พร้อมเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่โลโก้นี้ขึ้น แล้วคนที่โหวตเข้ามาในช่วงเวลานั้น
ฮะ
ก็จะได้เป็นผู้โชคดีนะครับ รับเสื้อไปเราแจกทุกวันตลอด หนึ่ง เดือนเต็มๆครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโหวตวันนี้โหวตเรื่องของการเมืองนะและใครเป็นคอการเมืองรอดูได้เลยลุงตู่ไปเชียงใหม่เมื่อวานนี้ร้อน
อืม
อ๋อ
ระอุ
ค่ะ
อากาศเย็นๆนะแต่ว่าร้อนระอุพอสมควรนะครับแต่ว่าช่วงนี้ขอพักก่อนพักครู่เดียวแล้วใครเป็นแฟนพี่แจ๊สแจ๊สสปุตนิกป๊อกป๊อกอะไรเนี่ย
ครับ
เอาเออ
พี่แจ๊ส
เออ
มีเหตุการณ์ตะลึงเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับ
แฟนคลับจับจู
ฮะ
พี่แจ๊สสปุตนิกปาปยองกุ๊กกุ๊ก
ตลาดกลางเกษตรอินทรีย์ท้ายเกาะสามโคกปทุมธานี เป็นศูนย์รวมสินค้าเกษตรจากทุกภูมิภาค สนใจจองพื้นที่ขายโทร ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด ห้า สี่ ห้า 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 โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขายฟรี หก เดือน ขายฟรี หก เดือน
ทุกการแข่งขัน เสียเหงื่อ ดื่มสปอนเซอร์ สดชื่นท้าทายขั้นสุดทุกกิจกรรม สปอนเซอร์ เครื่องดื่มเกลือแร่แบรนด์ยอดขายอันดับหนึ่ง
เคล็ดลับจากโดฟเพื่อผมที่ยาว ดูหนาจรดปลาย ด้วยโดฟสูตรใหม่ Long and Thick ช่วยบำรุงด้วยโปรตีนมากขึ้น สิบ เท่า ใช้โดฟให้ผมที่ยาวดูหนาขึ้นจนถึงปลาย โดฟสูตรใหม่
ลูกแฝดของชมชอบต่างกัน แต่ต้องการโภชนาการที่ดีเหมือนเหมือนกัน ชมเลือก Enfagrow Gentle Care ให้ยุที่มี พี เอช พี มีโปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน และ Enfagrow A plus ให้พี่สาย ชมเลือกสิ่งที่ชมว่าใช่
ใหม่ Enfagrow A plus Gentle Care
Heavy Duty ดีผมมียี่ห้ออื่นมาแนะนำทางนี้เลยครับพี่ครับ
พี่เขาหนักแน่นด้วยข้อดี เพราะ Heavy Duty Inverter กินไฟน้อย และคอยทองแดงแท้ทน Mitsubishi Heavy Duty หนักแน่นด้วยข้อดีที่คุณไม่หนักใจ
ชีวิตก็เหมือนกาแฟ ลดน้ำตาลลงบ้างก็ได้ เลือกเนสกาแฟสูตรน้ำตาลน้อยกว่า
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เวลาเดินไปข้างหน้าไม่เคยหยุด สยามคูโบต้าจึงมุ่งมั่นมาตลอด สี่สิบห้า ปี เพื่อนำทางทุกคนไปสู่ชีวิตเกษตรใหม่ที่ดีกว่า ไม่หยุดท้าทายโลกเกษตร เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น ไม่หยุด สี่สิบห้า ปี สยามคูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต
อาชีพใหม่ของวัยเราคือ Full Time Traveler ร่างกายคือกุญแจสำคัญ ต้องใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ ทานอาหารหลากหลายครบ ห้า หมู่ เสริมด้วย Nestle Boost Optimum ที่มีสูตร สอง โปร ทั้งโปรตีนเวย์และโปรไบโอติก คลิกเลย Nestle Boost Optimum
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
กะทิคุณภาพ ขาว ข้น หอม มันไม่ต้องคั้นเองกะทิอัมพวากะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
หยิบเลย เดี๋ยวต้องคั้นเองนะ
เช็ดไม่สะอาด เช็ดไม่แห้งหนูไม่ออก
นี่สกอตคลีนแคร์เหนือกว่าเดิม ซึมซับดียิ่งขึ้น แห้งสบายทันทีด้วย Liquid Lock
ซึมซับทันใจ แห้งสบายทันที
ไซส์พิเศษยาว ใช้นานกว่าสกอตคลีนแคร์ สาม เอ็กซ์ แอล
ชีวิตก็เหมือนกาแฟ ต้องมีช่วงเวลาหอมหอม หอม กลมกล่อม เลือกเนสกาแฟ Rich Aroma
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ
ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลาลาทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อายุมากขึ้นปัญหาสุขภาพเหงือกมักเกิดขึ้นร่วมกับการเสียวฟัน ซึ่งทั้งสองปัญหานี้ค่ะ ต้องรีบดูแลเป็นพิเศษ Sensodyne Sensitivity and Gum ช่วยลดการเสียวฟัน พร้อมลดคราบพลักสะสม
ดีจริง แม่ confirm
เจเล่ชิววี่เยลลี่รสใหม่ กลิ่นนมเปรี้ยว มีวิตามิน อร่อย อืม เจเล่ชิววี่เยลลี่ บีบสนุก อร่อยทุกรส ลองยัง
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ หกพัน บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก เอส ยี่สิบหก Gold สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Gold มี
ผิวทั้งสกปรกทั้งหมอง เช็ดออกได้เลย การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซี ที่มีวิตามินซีผสานไมเซล่าดูจับดุจแม่เหล็ก ช่วยขจัดสิ่งสกปรกความหมองคล้ำ รู้สึกผิวดูใสทันที การนิเย่ไมเซล่าวิตามินซี การนิเย่ธรรมชาติในแบบคุณ
สนับสนุนโดย I just wanna have อ้วยอันได้บ่อ เลือกแล้วอ้วยอันโอสถ สมุนไพรของไทย สบู่วิพาดา ผิวสวยด้วยวิพาดา
กลับมาต่อนะคะคุณผู้ชม งานนี้ชาวเน็ตเห็นคลิปแล้วทำเอาเดือดดาลเลยทีเดียวค่ะ ในขณะที่พี่แจ๊ดสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กขอ
ฮะ
อืม
ชื่อวงอีกรอบหนึ่ง
สปุ๊บนี่ประจำกุ๊กกุ๊ก
<chuckles>
ตะกี้พูดผิดหรือเปล่า
เออ
ได้ไหมได้ไหมป๊อกเมื่อกี้ยังป๊อกป๊อกอยู่เลย
ไม่ได้แล้วครับได้ทีเดียว ป๊อกป๊อกกับป๊อกเด้งแล้ว
สปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กพี่แจ๊ดชวนชื่นค่ะเขาร้องเพลงอยู่บนเวที
ฮะ
ปรากฏว่ามีแฟนเพลงที่เป็นลูกค้าผู้หญิงย้ำนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงเดินมา
อืม
ขอจับได้ไหมอ่ะ
จับอะไรครับ?
อยู่ข้างล่างเวทีแล้วยื่นมือไปเงี้ยขอจับได้ไหมอ่ะ
อืม
เหรอ
เป้ากางเกงของพี่แจ๊ดชวนชื่น
โอ้โฮ
จับจูอ่ะ
ใช่
เออ
แล้วพี่แจ๊ดอ่ะคือคือหน้าตาเขาซีเรียสนะ แต่ว่าเขาก็ต้อง entertain ลูกค้าอ่ะพูดจาติดตลกไปอ่ะแล้วแต่คุณก็แล้วกันนะ
อืม
พอแล้วแต่คุณปั๊บหญิงสาวรายนี้คว้าเป้ากางเกงมับเลยค่ะ
อุ้ย
อื้อฮือ